สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อ้นซ่าบ่ได้พามากินเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ พามาย่างข้างนอก พามาเบิ่งดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ดอกเหลืองๆ นี่เพิ่นว่ากินได้จ้ะ ฟันสิงโตว่าซั่นว่า งามเนาะ พาออกมาย่างเล่นข้างนอก บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่าก็หนาว มื้อนี้มีแดด ได้ออกข้างนอก บ่มีไผปานใด บ่มีคน คนหนาว คนบ่กล้าออกมา ย้านโรคย้านภัย สวนหญ้า ดอกหญ้าสีขาว